สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาโสภาดี เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์คุณครูในหัวข้อคุณครูปฐมวัยมืออาชีพจากคุณครูเจี๊ยบค่ะอ่าก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณครูเจี๊ยบ อ่าก่อนอื่นอยากให้คุณครูเจี๊ยบแนะนำตัวนะคะ
ค่ะ ชื่อนางวันวิสาชำนาญสาร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีค่ะ ประสบการณ์สอนเด็กปฐมวัย ยี่สิบสาม ปีค่ะ
ค่ะเอ่อ อยากทราบว่าคุณครูเจี๊ยบได้รับ เอ่อผลงานดีเด่นโล่ดีเด่นรางวัล เอ่อที่ได้รับการยกย่องนะคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คือได้รับรางวัลผลงานครูดีในดวงใจปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ จากสพทค่ะ
ค่ะอะไรอีกคะ
แล้วก็ได้รับคัดเลือกนำเสนอผลงานทางวิชาการ การจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์บูรณาการ วิทย์คณิตปฐมวัยในงานประชุมวิชาการ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ครั้งที่หนึ่งนะคะ ของสสวทนะคะ หรือที่รู้จักกันในนามของ สเต็ม นะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะคุณครูเจี๊ยบมีเทคนิควิธีการในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนา คุณภาพของเด็กปฐมวัยอย่างไรบ้างคะ
ก็คือการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้นะคะ ให้เด็กได้ผ่อนคลาย ไม่เครียด สร้างแรงจูงใจให้กับเด็ก ให้เด็กอยากเรียนรู้ มีมุมประสบการณ์ สื่อการสอนที่เพียงพอ ครูนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังคำพูด การแสดงอารมณ์อย่างเหมาะสมต่อเด็กค่ะ
ค่ะเอ่อคุณครูเจี๊ยบให้คำนิยามให้ความหมายของครูปฐมวัยมืออาชีพ ไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็คือเป็นครูที่ดีนะคะ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความรู้ความสามารถ เป็นที่ศรัทธายอมรับ ของนักเรียน ครูผู้ปกครองและชุมชนค่ะ
ค่ะเอ่อคุณครูเจี๊ยบใช้เอ่อยึดหลักธรรมในการทำงานหรือการพัฒนาตนเองให้เป็นครูปฐมวัยมืออาชีพอย่างไงบ้างคะ
ก็คือจะยึดหลักอิทธิบาทสี่นะคะ ก็คือมีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะคะ คือมีความพอใจทำงานด้วยความเต็มใจนะคะ มีความเพียรที่จะทุ่มเทขยันทำงานนะคะ เอ่อ มีความมุ่งมั่นทำงานอย่างมีระบบนะคะ รู้จักการไตร่ตรองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะคุณครูเจี๊ยบมีวิธีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กยังไงบ้างคะ
ก็คือมีความรักเมตตาต่อศิษย์ โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจในการจัดการเรียนรู้และส่งเสริมการเรียนรู้อย่างทั่วถึง แล้วก็ ส่งเสริมเด็กทุกๆคนด้วยความยุติธรรมไม่เลือกปฏิบัติค่ะ
ค่ะอ่าสุดท้ายนี้ก็ อ่าอยากให้คุณครูเจี๊ยบมีข้อเสนอแนะในการเป็นครูปฐมวัยมืออาชีพยังไงบ้างคะ
ก็คือพัฒนาตนเองทั้งในด้านวิชาชีพ ด้านบุคลิกภาพ วิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิชาการ
ค่ะ
เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอนะคะ เพื่อที่จะได้นำความรู้มาประยุกต์ใช้กับเด็กได้อย่างเหมาะสมค่ะ
อ่าดิฉันนางสาวนิตยาโสภาดีนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตอ่าก็ขอขอบพระคุณครูเจี๊ยบไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ